ก็ยังคงอยู่ในบรรยากาศของทุเรียนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะทุเรียนในพื้นที่จังหวัดยะลาของเราเนี่ยก็เริ่มที่เข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแน่นอนค่ะว่าถ้าพูดถึงตลาดที่เกษตรกรมาส่งเป็นจำนวนเยอะก็คือตลาดสี่แยกมลายูบางกอกใช่แล้วค่ะ
ครับ อือฮึ มลายูบางกอก ครับ
ช่วงนี้นะคะถือว่าตอนเย็นๆเนี่ยค่ะคึกคักมากเลยทีเดียวนะคะ ถือได้ว่าเรียกเงินเข้ามาในพื้นที่เนี่ยค่ะสะพัดกว่าหมื่นล้านบาทค่ะ
อือฮึ ครับ
บรรยากาศที่ตลาดสี่แยกมลายูบางกอกยะลานะคะ ซึ่งเป็นแหล่งซื้อขายผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ กลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังเข้าสู่ฤดูผลไม้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้บรรดาชาวสวนนะคะ ได้ต่างตัดผลผลิต ขนใส่รถยนต์กระบะมาส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้า ที่มาจอดรถเป็นแถวเรียงรายนับร้อยคันค่ะ ตลอดแนวเลยนะคะ ตั้งแต่สี่แยกมลายูบางกอกถนนสาย สิบห้า ในพื้นที่ของตำบลสเตง อำเภอเมืองจังหวัดยะลาแห่งนี้ละค่ะ ซึ่งจะมีการรับซื้อพันธุ์ต่างๆนะคะ บางเจ้าค่ะก็จะรับซื้อหมอนทองเกรด A เกรด B อย่างเดียว ส่วนบางเจ้านะคะก็จะรับซื้อทุกพันธุ์ทุกเกรด ทั้งลูกเสียลูกดีค่ะ อย่างลูกเสียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่เป็นรูโดนกระรอกหรือว่าแมลงเจาะก็รับซื้อเหมือนกันค่ะ เพื่อส่งไปเข้าโรงงานแปรรูปไอศกรีมทุเรียนและอื่นๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับอาชีพที่เชื่อมโยงอย่างเช่น ผู้ที่มีหน้าที่โบกรถ ต่อรองราคา เคาะทุเรียน คัดแยกทุเรียน รวมไปถึงร้านขายข้าว อาหาร น้ำชากาแฟในพื้นที่ ถนนสายนี้นะคะ ด้วยความช่วงนี้ค่ะ ก็ถือว่าจะเห็นบรรยากาศคึกคักนะคะ สีสันบนท้องถนนของสายผลไม้แห่งนี้ ก็จะเริ่มกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปจนถึงเที่ยงคืน บางครั้งนะคะ ถ้าทุเรียนมีมาก ก็จะรับซื้อไปจนถึงรุ่งเช้าค่ะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็ต่างบอกว่าทุเรียนปีนี้ราคาสูงกว่าปีที่แล้วที่รับซื้อมา ทำให้ชาวสวนมีรายได้ดี อย่างหมอนทองนะคะ รับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
หนึ่งในพ่อค้าที่รับซื้อทุเรียนหมอนทองชาวจังหวัดระนองนะครับ ซึ่งมีชื่อว่านายนพพรเขาเขาอ้อนนะครับ บอกว่าปีนี้มารับซื้อทุเรียนที่จังหวัดยะลาเป็นปีแรก ตอนแรกนะครับมีการเช่าแผงรับซื้ออยู่ที่อำเภอกรงปีนัง ส่วนมากลูกค้าที่จะดิ่งตรงมาขายที่ตลาดมลายูบางกอกนะครับ เพราะว่าพ่อค้าเยอะมีตัวเลือกมากนะครับ ตัวอย่างเช่นการรับซื้อทุเรียนเบอร์สวย เอ บี ซี ตกไซส์ แต่ส่วนใหญ่นะครับจะเน้นเนื้อทุเรียนคุณภาพส่งออกได้นะครับ ซึ่งจะต้องดีตั้งแต่ต้นทาง ถ้าได้จำนวนมากนะครับก็จะนำไปส่งลงใหญ่ที่จังหวัดชุมพร แต่ถ้าได้จำนวนน้อยนะครับก็จะปล่อยลงใหญ่แถวนี้นะครับ จะรับซื้อจนหมดฤดูทุเรียนนะครับถึงจะกลับตอนนี้นะครับก็มาได้อาทิตย์กว่าๆแล้ว ในช่วงนี้นะครับยังเป็นทุเรียนรุ่นแรกออกไม่เยอะนะครับ ได้ประมาณตันสองตันต่อวัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะปล่อยขายแผงใหญ่ในพื้นที่นะครับในขณะที่ชาวสวนทุเรียนเองในทั้งในพื้นที่บ้านบาโหยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับซึ่งได้นำทุเรียนพันธุ์พวงมณีมาขายที่ตลาดมลายูบางกอกเป็นประจำทุกปีบอกนะครับว่าปีนี้พวงมณีราคาดีพ่อค้ารับซื้อเบอร์สวยที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกับชาวสวนทุเรียนอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะครับซึ่งได้นำทุเรียนหมอนทองหนามเขียวนะครับและก็หนามแดงมาขายบอกว่าหมอนทองได้ราคาดีพอใจกับราคาผลผลิตปีนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ